สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Home Kitchen and UK นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ปอก็จะพาทุกคนมาทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ผัดแบบ ค่อนข้างแห้งนิดนึง ค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะเราก็ มาหั่นผักนะคะ ต้นหอมนะคะ ขอโทษค่ะ อันนี้ไม่ใช่ต้นหอมนะ อันนี้เป็นหอมใหญ่ หอมใหญ่นี่ก็จะปอก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าเนาะ แบ่งสามส่วนอย่างนี้ ปึ๊บ ตัดครึ่ง เสร็จค่ะ มันจะน้อยไป เอาอีกนิดนึงก็ได้ โอเค ต้นหอมค่ะ อันนี้ต้นหอมซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่ต่างประเทศเนาะ มันก็จะไม่ค่อยสวย สู้ของไทยไม่ได้เนาะ เบย ในส่วนของเนื้อไก่นะคะทุกคน อันนี้ใครจะใช้เป็นเนื้อส่วนไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นอกไก่นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ เนาะ สามีเขากินแต่อกไก่นะคะ ปอก็เลยจะ ใช้อกไก่ แล้วก็ไม่กินด้วยนะ ไอ้พวกเนี่ย ไอ้เจ้าแบบเนี้ย เขาก็ไม่กินนะคะ ไอ้เจ้าตรงเนี้ย ต้องเลาะออกนะคะ เรื่องมาก ฝรั่งบ้านนี้เรื่องมาก สามีไม่เป็นคนกินมั่วซั่วค่ะ เขาเลือกนะคะ เลือกมากๆด้วยค่ะ เลือกไปได้เลือกมาก็เลยได้เมียแบบขี้เหร่ขนาดนี้นะคะ ทุกคนปอลืมบอกไปนะคะว่าต้องใส่ พริกแห้งด้วย จะเป็น dry chili แบบนี้นะคะ แล้วก็ เราก็เอามา แล้วก็เราเอามาตัด ให้เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ใครที่กินเผ็ดก็ไม่ต้องตัดนะคะ เพราะเราจะกินเม็ดมันด้วย ส่วนใครที่ ไม่กินเผ็ดให้ตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเม็ดออกนะคะ ก่อนไปทอด จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาแป้งนะคะ เทลง ไปคลุกกับไก่แบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ปอใช้แป้งของโกกินะคะ เป็น tempura flour หรือใครจะใช้เป็นแป้งสาลีธรรมดาก็ได้ โอเค ถ้าน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเราไปเลยนะคะ เนี่ย พอใช้อันนี้มันจะเป็นจริงๆเม็ดมะม่วงหิมพานต์ตัวนี้ก็คือมันสามารถพร้อมทานได้แล้วแหละ เขาอบมาเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย ซื้อจากห้าง Lidl ในอังกฤษนะคะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน ถ้าเกิดว่าน้ำมันมันจะร้อนหน่อย ถ้าเกิดว่า เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราไม่คนอ่ะ มันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะไหม้เร็วมาก เอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปปุ๊บ เราต้องรีบคนเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวมันจะไปสุกต่อ ใส่พริกลงไปปุ๊บ แล้วเดี๋ยวไหม้ ตักขึ้นนะคะ นี่ อันนี้ปอจะทอด ผักก่อนนะคะ อันนี้เป็นแป้งที่เราไปคลุกกับไก่นะคะ เมื่อกี้ ก็จะพยายามทอดให้มันหมดในคราวเดียว แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ลองดู ขั้นตอนต่อมานะคะทุกคนปอก็จะเริ่มผัดแล้วนะคะ คือน้ำตาลนะคะ 2ช้อน ใคร ปอใช้ช้อนตวงตัวนี้นะคะ ช้อน ถ้าเป็นบ้านเราก็ใช้ช้อนโต๊ะประมาณนี้ อันนี้จะช้อนตักกินข้าวนะคะ น้ำตาล 2ช้อนครึ่ง ประมาณนี้นะ และก็ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวนี่ชิมดูก่อนนะ ถ้าเกิดว่ามันเค็มก็ไม่ต้องใส่เยอะ ซีอิ๊วขาวปอใช้เป็นตัวนี้นะคะทุกคน เห็นไหมคะ ซอสหอยนางรมก็ใส่1ช้อนนะคะ เมื่อกี้ใส่แล้วนิดหน่อย แล้วก็หมดขวดพอดีเลย ปอใช้เป็นยี่ห้อตัวนี้นะคะ ตาเด็กสมบูรณ์ ถ้าอยู่ต่างประเทศเนาะ อยู่ต่างประเทศ ประเทศอื่นไม่รู้ แต่ถ้าเป็นของอังกฤษนะ ก็หาซื้อได้ที่ Tesco ตัวต่อมานะคะ เป็นเหล้าจีนนะคะ Cooking Wine นะคะ ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะ ใครมีก็ใส่ แต่ว่าใส่เถอะนะ มันจะได้หอมอร่อย ตัวต่อมาเป็นน้ำพริกเผาไทยนะคะ ตามแม่ประนอม ปอใช้แม่ประนอมนะคะ เพราะว่าเนื้อของเขามันจะละเอียดมาก นี่เห็นไหม เนื้อมันจะละเอียดมาก แล้วก็ไม่เผ็ดนะ ไทยชิลลี่เพสต์ อันนี้จะใส่ประมาณ1ช้อน 1ช้อนโต๊ะ ช้อนตักกินข้าวนั่นแหละทุกคน ยังไม่ได้เปิดไฟนะ จากนั้นนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ แล้วก็เปิดไฟเลย เหมือนเดิมนะคะ จะใช้ประมาณไฟกลาง ไฟกลางๆ ค่อนไปหาอ่อนนะคะ แล้วก็ทำการเคี่ยว เจ้าตัวนี้นะคะ สูตรของใครก็สูตรของมันนะคะ ทุกคนมันไม่เหมือนกันนะ ก็ใครชอบรสชาติไหนก็ทำเอานะคะ ส่วน เรากับ แฟนก็ชอบรสชาตินี้นะคะ แล้วก็ทำจริงๆทำไปให้เพื่อนที่ทำงานด้วยนะ ทุกคนก็บอกอร่อยนะ ชอบสูตรนี้นะคะ ทุกคนชอบสูตรนี้เลย เขาก็บอกว่าขอสูตรหน่อย ขอสูตรหน่อยทำยังไงอะไรเงี้ย อร่อยมากเหมือนไปกินอยู่ร้านอาหารเลยนะบอก มาชิมดูก่อนสิ อร่อยมาก ใส่ไก่ลงไปค่ะ ใส่ผักที่เราทอดลงไปค่ะ เอาลงมาสมัย มะม่วงหิมพานต์แล้วก็พริกทอดนะคะ ต้นหอมที่มันเป็นก้านแข็งๆนะคะ ก็จะใส่ตอนนี้นะคะ จากนั้นค่ะก็ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ถ้าซอสมันเคลือบดีแล้วนะคะ แล้วก็ต้นหอมที่เหลือค่ะ ใส่ลงไป ปิดเตาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ?